เราอยู่กันที่มิตซูเจียงสาขารอบเมืองนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กันในงานนะครับ Triton on Tour ในธีมไทรทันแต่งองค์ทรงเฟี้ยวนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะก็จะเป็นครั้งแรกของทางมิตซูเจียงนะครับผมที่ได้นำไม้ด่างนะครับผมไม้มงคลเข้ามาร่วมงานในส่วนของทางด้านโชว์รูมด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมในส่วนของไทรทันแต่งองค์ทรงเฟี้ยวนะครับวันนี้ก็จะมีการนำมิตซูบิชิไทรทันนะครับผม6แบบ6สไตล์นะครับผมมาให้กับทางลูกค้าได้มาสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับก็คือจะมีการตกแต่งเนี่ยมาจากทางมิตซูบิชิมอเตอร์เลยนะฮะอย่างคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตอนเดียวต่อคอกนะครับก็เอาไว้วิ่ง ในส่วนของทางด้านธุรกิจหรือว่าการด้านเกษตรนะครับผมในส่วนของด้านขนส่งล้อแม็กยางนะครับช่วงล่างเสริมแหนบ เหมาะสำหรับการบรรทุกเป็นอย่างยิ่งนะครับ รวมไปถึงกระบะ 4 ประตูแอตลีดนะครับผมหรือกระบะแคปรวมถึงกระบะตัวเตี้ยด้านนู้นนะฮะที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับผมทั้งการใส่ล้อแม็กของเลนโซนะครับผมแล้วก็ยางแบบสปอร์ตนะครับซึ่งเหมาะกับตัวเตี้ยมากๆเลยนะครับสำหรับสายเฟี้ยวห้ามพลาดนะครับผมสามารถเข้ามาสัมผัสตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้ที่มิตซูเจียงสาขารอบเมืองนะครับซึ่งงานของเรานะครับผมจะมี2หมด2วันนะครับก็คือวันนี้วันเสาร์นะครับผมแล้วก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันอาทิตย์นะครับผมสามารถเข้ามาสัมผัสกับยนตกรรมพิเศษสำหรับไทรทันกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ลำดับถัดไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูในงานกันนะครับว่าด้านในมี อะไรกันบ้างนะครับผม ก่อนเข้างานครับผมด้านนี้ก็ จะมีในส่วนของ เข้างานเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูด้านด้วยก่อนครับ สำหรับลูกค้านะครับผมที่เข้ามาในงานแล้วนะครับผมก็ เพียงลงทะเบียนกับน้องๆนะครับก็จะได้รับกระเป๋าคาดอก นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าทดลองขับก็จะได้รับเสื้อของไทรทันรวมถึงเครื่องดื่มนะครับผมเย็นๆนั่งกันอยู่ในงานได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติลูกค้ามีการออกรถ รับบัตรน้ำมันเพิ่มอีก 2,000 บาทรวม ไปถึงลูกค้าที่สนใจเอ๊ะ จองในงานล่ะ มีโปรพิเศษเพิ่มให้อีก 5,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้ เยอะกว่าเดิมนะครับคุยกับเซลล์ไว้เท่าไหร่ไม่รู้ถ้ามาในงานเอาไปอีก 5,000 นะครับวันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้นมาที่งานกันได้เลยนะครับ เราไปดูกันด้านในกันเลยครับ เมื่อมาถึงด้านในนะครับผมก็จะมีในส่วนของโต๊ะลงทะเบียนนะครับด้านนี้ที่ผมบอกว่า กระเป๋าคาดอก ของ Mitsubishi Motors แท้นะครับ ก็สามารถที่จะ ใส่กันได้เลย ก็จะเป็นทรงนี้ นะครับ เป็นกระเป๋าคาดอกของ Mitsubishi Motors ของแท้หาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเยี่ยมชมงานเรานะครับลงทะเบียนเข้าร่วมงานรับไปเลยครับ1ใบสำหรับลูกค้าครับ ลำดับต่อมาครับ ด้านนี้ฮะ เพียงลูกค้าทดลองขับนะครับผมก็จะมีเสื้อของ triton ให้นะครับ ของเราก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับแต่ว่าวันนี้สีดำขายดีก็จะเหลือแต่สีขาวนะครับลูกค้าก็สามารถนำไปใส่เล่นกันที่บ้านก็ได้เลยนะครับ รวมไปถึงทดลองขับแล้วมีฮะเครื่องดื่มนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มของ Coffee Slow Bar นะครับผมก็จะมีกาแฟ ร้านดังของเรานะครับ Coffee Slow Bar เนี่ย บริการลูกค้าทุกท่านนะครับก็จะมี การแบบทำมือ ร้านสวยงามรสชาติอร่อยนะครับ และวันนี้ครับผมนอกจากจะเป็นการขึ้นมาเยี่ยมชมโชว์รูมมาเยี่ยมชมรถกันแล้วนะครับ วันนี้เรามีไม้ด่างครับเราไปดูไม้ด่างกันดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับผมสำหรับทางไม้ด่างไม้มงคล กำลังมาแรง นะครับลูกค้าท่านใดสนใจมาเลือกชมเลือกหากันได้ครับในส่วนของด้านไม้ด่าง สำหรับร้านแรกเลยนะครับผมก็จะมีร้าน บอนสีบ้านดุง บอนสีบ้านดุงก็ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของทางด้านบอนสีนะครับราคาก็จะมีหลากหลายครับอย่างด้านนั้นฮะ อันใหญ่ๆอะไรเนี่ยปีกินนารีครับ 6,500 บาทนะครับหรือ ทางเสน่ห์จันขาว นะครับก็ประมาณ 1,300 เกือบ 1,400 นะครับ ก็ร้านเนี่ยก็จะมีหลากหลายราคาให้กับทางลูกค้าได้เลือกสรรกันเฮ้ยต้นใหญ่ๆนี่อะไรครับฮองเฮาฮองเฮา ฮองเฮาครับ 13,000 บาทครับลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาดูตัวจริงของเขากันได้นะครับ รวมถึงต้นเล็กๆน้อยๆหลักร้อยก็มีฮะ ออมชมพูครับ300สวยงามสวยงามครับ นี่อะไรนี่อะไร รับเงินรับทองครับ390 บาท ราคาไม่แพงครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเริ่มเล่นไม้ด่างครับหลักร้อยก็มี หลักร้อยยันหลักหมื่นครับมีหลายร้านให้เลือกสรรกันในส่วนของทางด้านโชว์รูมมิซูเจียงเรานะครับร้านบอนสีบ้านดุงนะครับ เราไปดูร้านต่อไปครับ ในส่วนร้านต่อไปนะครับผมก็จะเป็นร้าน ต้นข้าวพันไม้นะครับ ในส่วนของ ร้านนี้ก็จะมีบอนสีนะครับหลากหลาย สไตล์ให้กับทางลูกค้าได้เลือกสรรกันนะครับ ก็จะมีหลากหลายราคาเลยนะครับสามารถเข้ามาเลือกมาซื้อมาหากันได้นะครับต้นเล็กต้นใหญ่ นะครับ อันนี้คุณต้นเจ้าของเลยครับผมนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับทางเจ้าของของร้านต้นข้าวพันไม้กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์ ท่านเจ้าของร้านนิดนึงนะครับ ในส่วนของทางร้านเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสมพงษ์พันธ์จังสิทธิ์ครับ
ครับผมเป็นเจ้าของร้านต้นข้าวพันไม้เลย
ใช่ครับผม
ครับ ปกติพี่ขายอยู่แถวไหนครับพี่
อยู่อำเภอบ้านดุงครับผม
อยู่บ้านดุงเหมือนกัน
ครับผมคือสองร้านนี้มาจากบ้านดุง
อ๋อมาจากบ้านดุงด้วยกันนะครับ
ครับ ครับเครือข่ายเดียวกันครับผม
ครับอย่างต้นไม้เด่นๆของพี่เนี่ยมีต้นไหนครับพี่
ก็มี เบอร์เบิลมาร์กด่างครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เบอร์เบิลมาร์กด่างครับ
เบอร์เบิลมาร์กด่าง
ต้นนี้จะอยู่ที่ 8,500ครับผม
8,500 บาท
ครับผม
จุดเด่นจุดสวยของเขาเวลาที่ จะเล่นรุ่นเนี้ยจะเล่นต้นพันธุ์เนี้ยมันต้องดูตรงไหนครับพี่
ดูตรงด่าง half ครับ
ครับ
ลาย half ลายที่ว่า ข้างนี้จะเป็นสีเขียวข้างนี้จะเป็นสี ลายด่างนะครับผม
อ๋อคือเหมือนกับว่าถ้าจะสวยเนี่ยข้างหนึ่งเป็นสีหนึ่งข้างหนึ่งเป็นสีหนึ่ง
มัน แล้วก็ลายเทพๆแบบนี้ก็บางก็จะสวยเหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
ก็คือถ้าคนเล่นไม้ด่างจะลุ้
ครับ
นเวลาออกมาใหม่มันจะด่างเท่าไหร่ลายเทพหรือไม่เทพนะครับ
อ๋อ
ที่เขาเรียกกันครับ
ครับก็คืออย่างสมมุติว่าซื้อไปต้นเล็กๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องมาลุ้นตอนใหญ่เอ๊ะมันจะสวยไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
บางต้นบางที่ว่าออกใบใหม่ อาจจะเขียวก็มีครับ
อ๋อเขียวแบบไม่มีลายด่างเลยก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าอย่างสมมติเริ่มแรกเลยอย่างสมมติเนี่ยผมเพิ่งอยากเอาไปประดับบ้านต้นเล็กๆต้นน้อยๆเนี่ย
นี่ครับ
พี่แนะนำต้นไหนครับ
พวกนี้จะเป็นบอน baby ครับผม
บอนเบบี
หมายถึงพวกนี้จะเป็นบอนบ้านก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์ แล้วก็จะพวกนี้ก็คือพญาเสวตนะครับ ก็คือเอาไปเลี้ยง
ครับ
ฟอร์มโตแล้วก็มันจะสวยเหมือนกับฟอร์ม สวยๆนะครับผม
อ๋อ ครับอันนี้เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ผม บอน baby 80 บาทครับ
ครับ
ตัวนี้ก็101แต่ตัวนี้จะเป็น บอนโบราณคือนกสดายุตับรามเกียรติ์นะครับผม
ครับมันมีจุดเด่นยังไงครับพี่
คือตัวนี้นะมันอยู่ที่ตับมันจะเป็นตับรามเกียรติ์ตับขุนแผนคือเป็นบอนโบราณที่คนนิยมเล่นนะครับ ราคามันจะสูงขึ้นมาหน่อย
อ๋อเป็นพันไม้โบราณ
ใช่หายาก
หายากต้นนี้สตาร์ทเท่าไหร่พี่
800ครับ 800ครับผม
800 บาท สำหรับท่านใดสนใจพันไม้โบราณนะครับผมที่นี่มีฮะต้นอะไรนะพี่
นกสดายุครับ
นกสดายุนะครับผมต้นนี้หายาก
ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนางไหม
โอเค ครับผมโอเคยังไงก็ขอขอบคุณทางเจ้าของร้านในส่วนของร้านต้นข้าวพันไม้นะครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับโอเคเรามาดูร้านต่อมาครับ อะไรเนี่ยร้านสีอุดรแล้วก็ร้าน PT Pen นะครับ ครับร้านนี้ก็จะมี หลากหลายสไตล์เลยต้นนี้นะครับร้านนี้ค่อนข้างสวยครับ
นี่เป็น โคโลคาเซียค่ะแล้วก็
เดี๋ยวขอแนะนำเจ้าของร้านก่อนดีกว่าเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อแพทค่ะ
ชื่อคุณแพทนะครับคุณแพทครับร้านของเรามีอะไรบ้างครับคุณแพทวันนี้
ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะมีกล้วยด่างมีบอนสีแล้วก็
เอาแบบ ผมขอแล้วเอาแบบแพงสุดเลยต้นไหน
แพงสุดน่าจะเป็น กล้วยแดงอินโดค่ะ
กล้วยแดงอินโดฮะต้นไหนครับพี่
ค่ะต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้
อยู่ที่85ค่ะ
85
85ก็คือ 85,000เหรอ
<laughs> 85,000 ค่ะ
อ๋อ 85,000
85K นะครับ 85,000 บาทต้นนี้มีจุดเด่นยังไงครับพี่
ใช่ค่ะ อ่าลายเขา
ครับ
จุดเด่นอยู่ที่ลายเลยค่ะ
เวลาเขาเล่นกันเขาเลือกยังไงครับ
เรียกกล้วยแดงอินโด เขามันจะมีลายสายพายุแล้วก็ลาย สายฝนค่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกลายไหนครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้ลายสายฝน
อันนี้ลายสายฝน
ค่ะถ้าลายพายุจะแพงมากหลัก ล้านอัพค่ะ
โอ้ครับ
ใช่
แล้วอย่างของ ที่ร้านเนี่ยปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ส่วนมากออกตามงานค่ะ
ออกทำงานก็คืออยู่บ้านไลฟ์สดขายด้วยไหม
ค่ะ ก็มีออนไลน์บ้างค่ะอยู่ที่บขสใหม่ค่ะ
อ๋อ ครับถ้าสมมติลูกค้าสนใจเนี่ยติดต่อให้ทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็มีเฟซบุ๊กแล้วก็ทาง LINE เลยค่ะ
ครับก็เป็น Facebook
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ นะครับก็มีทั้ง Facebook มีทั้ง LINE มีทั้งเบอร์โทรนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเลือกหากันได้นะครับ แล้วถ้า ลองลงมานี่เป็นต้นไหนครับพี่
อ๋อส่วนมากก็ที่ร้านจะเน้นบอนค่ะบอนสี
บอนสีครับ
ก็มีชายชนค่ะ
ชายชนชายชนนะครับ
ชายชนค่ะ
โอเคแล้วอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆนี่อะไรครับพี่
ราคาจับต้องได้ อันนี้ Colocasia Black Coral ค่ะ
แบ็คโคลอนอุ้ยดำปิ๊ดปีเลย
ใช่ค่ะใบเขาจะงำ
ไม่เคยเห็นนะครับสีดำปิ๊ดขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์จากที่ไหนครับพี่
ค่ะ เป็นโคโลสายพันธุ์โคโลคาเซียค่ะ
ไม่ คือประเทศไทยไม่มีเนาะเพราะว่าไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ ก็เป็นใช่ค่ะนำเข้ามา
เป็นนำเข้ามาเนาะ
ค่ะ
โอเคแล้วถ้าสมมุติว่า ไม้นำเข้า
ใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วถ้าอย่างสมมุติว่ามีคนเริ่มต้นอยากลองเล่นราคาถูกๆมีตัวไหนบ้างพี่
อ๋อถูกสุดก็จะเป็นราคาจับต้องได้หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นแบบอ่ะอันนี้ก็เป็นไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงาม
เป็นสายพันธุ์ไทยค่ะ
ครับผม
ไม้ไทยโบราณ
อ๋ออันนี้ไม้ไทยโบราณเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงอะไร
สำหรับนักสะสม
มิ่งมงคลคือ
มิ่งมงคลอันนี้ก็เป็นไม้นำเข้าเหมือนกันค่ะ
เป็นไม้นำเข้า
ใช่ค่ะ
โอเคก็จะมีหลากหลายสไตล์ให้กับทางลูกค้าได้เลือกสรรกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลูกค้าท่านใดสนใจในส่วนของทางด้านไม้ด่างนะครับก็ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วแต่ทางลูกค้าสะดวกกันได้นะครับถูกใจไม่ว่าเอากลับบ้านไปก่อนนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ ร้านต่อมาครับ ร้านไม้สวยในบ้านนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญนิดนึงครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะเป็น
คุณหมิวนะครับปกติของคุณหมิวขายอยู่ที่ไหนครับ
ก็จะเป็นบ้านค่ะแล้วก็ขายออนไลน์
ขายออนไลน์เป็นชื่อทางเพจใช่ไหมฮะ
ใช่ทางเพจค่ะมีเพจตามเพจ
เพจอะไรครับ
เพจในบ้าน เพจไหนเนาะ
เพจไม้สวยในบ้านนะครับสำหรับลูกค้าก็สามารถ search ใน Facebook กันได้เลยนะครับ ในส่วนของทางด้านร้านเราครับเด่นๆของเรามีรุ่นไหนต้นไหนบ้างครับ
ขายทุกอย่างเลยค่ะ
เรียงเลย
ค่ะ <laughs> ไม้ด่างไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ดอกไม้ประดับของเรามีทุกอย่างคืออยู่บ้านชอบทุกอย่างก็เลยปลูกทุกอย่างขายทุกอย่าง
อ๋อ สมมุติผมไม่รู้เรื่องผมอยากเล่นไม้ด่างผมเดินเข้ามาที่ร้าน
อ่า
เจ้าของร้านจะแนะนำอันไหนให้ครับ
อ่า ชอบประเภทไหนเนี่ยนะคะว่าไม้เลื้อยไม้ปลูกแบบปลูกง่ายๆพลูด่าง
อ๋อผู้ด่าง
คือเราอะเริ่มต้นจากพลูด่างเข้ามาวงการนี้เริ่มจากพลูด่าง
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็เริ่มมาจากไม้ด่างตัวอื่นเริ่มมาก็คือเป็นเงินไหลมาด่าง
ครับ
มีด่างขาวด่างชมพูค่ะ
ด่างขาวด่างชมพูครับ
ต่ อมาก็ที่บอนกระดาษด่างค่ะ
บอนกระดาษด่าง
แล้วก็เบอร์หมากค่ะจะเป็น ตัวนี้เบอร์หมากด่าง
อันนั้นเรียกว่าอะไรครับ
เบอร์หมากค่ะ
เบอร์หมาก
ฟิโลเดนตอน
อ๋อครับผม
เพราะถ้าคนไทยเขาจะติดเรียกเบอร์เบิลมาร์ก
เบอร์เบิลมาร์ก
ใช่ถ้าเกิดเราจะอ่านให้มันถูกก็คือเบอร์มาร์ก
ครับผม โอเคก็จะมีหลายๆรุ่นเลยต้นเล็กต้นน้อยนะครับก็ลอง
ใช่ ใช่ค่ะมีตั้งแต่หลักร้อยเนี่ย 3ต้นร้อยค่ะ
เท่าไหร่อ่ะอันนี้หลักร้อย
อันนี้3ต้นร้อยอันนี้ต้นตะบองเพชร
ค่ะ ค่ะแคคตัสน่ารักน่ารักเลย
แคนอ๋อแคนตัส
แคคตัส
แคคตัสนะครับ 3ต้นร้อยไปวางโต๊ะทำงานน่ารักน่ารักกันได้นะครับ
ใช่ น่ารักน่ารักใช่ค่ะ
อันนี้เขาออกดอกด้วยไหมครับ
ก็ถ้าถึงฤดูที่เขาจะออกดอกเขาก็ออกดอกต้นที่โตสมบูรณ์จะมีดอกค่ะ
อ๋อตะบองเพชรออกดอกแคนตัส
มีค่ะ ออกดอก แคคตัสแคคตัสเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ
ครับผม
จะมีหลายพันธุ์ค่ะหลายพันธุ์มาก แต่ว่ามีแคคตัสที่เราไม่ค่อยได้เล่นอันนี้ก็คือเอามาตกแต่งน่ารักกระจุมกระจิ๋ม
อ๋อน่ารักน่ารักไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยให้กับทางลูกค้าเลือกนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใดสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมโชว์รูมแล้วก็มาดูในส่วนของทางด้านไม้ด่างกันได้
มีกระถางด้วยนะคะ
กระถาง
ถามด้วย
กระถางค่ะ
มีกระถางด้วย อันนี้เป็นกระถางอะไรครับ
กระถางทรงเบลล่าค่ะกระถางชื่อว่ากระถางเบลล่า
กระถางเบลล่านะครับ
สวยมากเลยค่ะที่ดาราถือเนาะ
อ๋อ
ใครเอาไปประดับบ้านก็เก๋มากเลยค่ะ
ใช่ใช่คือ ต้นไม้สวยแล้วคุณต้องมีกระถางสวยๆด้วยไม่งั้นมันไม่เข้ากันจริงๆ
ต้องกระถางต้องสวย ใช่
จะให้ใส่กระถางอะไรนะกระถางดินเผาสีส้มๆก็ไม่คือเนาะ
ตะกร้าหวายก็น่ารัก
ใส่ตะกร้าหวายก็สวยนะครับ
ใช่ตะกร้าก็ขายนะคะ
เอาตะกร้าไข่
ใช่ค่ะ
นะครับต้นไม้สวยแล้วเราก็ต้องหากระถางที่เหมาะสมคู่ควรกับเขาด้วยนะครับ
มีบำรุงด้วยค่ะมีปุ๋ยด้วยนะคะ
มีปุ๋ยด้วยนะครับ
อ๋อนี่เป็นขายปุ๋ยด้วย โอเคมีทุกอย่างเนาะ
เพราะว่า มีทุกอย่าง
ขายทุกอย่างค่ะ
โอเคฝากเบอร์โทรหน่อยนิดนึงครับเบอร์โทรไม่เห็นเมื่อกี้เบอร์โทรเลยครับ
ฝากได้เลยครับ
เบอร์ยกให้เลยครับโอเคนี่นะครับติดต่อได้นะครับ
สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
ค่ะในเพจได้เลยในเพจได้เลย
เพจไม้สวยในบ้านหรือว่าเบอร์ 0866379037 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ เรามาร้านต่อมาครับ ร้านสวนบ้านรักสวยนะครับ
นี่ครับเกี่ยวอยู่นี่
อ๋อเท่าแก่อยู่นี่นะครับ
มาเลย
อ๋อมาด้วยกัน2ร้าน
มาด้วยกันสองร้าน
โอเคเอาร้านนี้ก่อนครับ
เอาซุ้มนี้ก่อนเนาะ
เอาซุ้มนี้ก่อนเอาซุ้มนี้ก่อนนะครับ
อันนี้ก่อน
นะครับ ร้านนี้มีอะไรเด่นบ้างครับพี่ครับ
ก็เป็นพวกไม้ตามกระแสเลยก็จะเป็นพวกบอนครับพี่ครับ
ไม้บอนนะครับคืออย่
ครับก็จะเป็นไม้ด่างมากครับ
าง ผมเคยได้ยินแหละไม้บอนแต่ทีเนี้ยไอ้ไม้บอนเนี่ยมันมีกี่แบบพี่
มีทั้งไทยแท้แล้วก็เป็นไม้จีนบอนก็จะแยกเป็นตับเป็นตับไปครับพี่ก็มี
อ๋อมันคือมันมีหลากหลายสายพันธุ์เลย
ครับ ใช่ครับครับผม
นะครับแล้วถ้าแบบ น่าเล่นเนี่ยน่าเล่นเนี่ยรุ่นไหนพี่
แล้วแต่คนชอบนะพี่ส่วนมากก็ชอบสีชอบลายกระดูกชอบสันแล้วแต่บางคนก็เน้นเป็นแบบ
ชอบ อ๋อ
สั้นพวกนี้พี่ครับ
ครับก็คือแต่ละคนเขาอาจจะชอบไม่เหมือน กัน
ใช่ครับ
ชอบเส้นชอบลายชอบสีไม่เหมือนกันแล้วแต่ทางลูกค้าชอบ
ครับ ครับ
นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าผมมาร้านเนี้ย พี่จะแนะนำเป็นตัวไหนครับพี่
อย่าง เอาแพงสุดเลยอะพี่
<laughs> เอาแพงสุดเลยเอา
<laughs> ครับ ก็
ตัวไหนพี่แพงสุด
พวกนี้ก็ราคาไม่สูงมากครับพี่
ไม่สูงไม่สูงหลักพัน
ครับ หลักร้อยครับพี่
อ๋อหลักร้อยหลักร้อยโอ้ย650
ครับ
700 700ประมาณนี้ไม่ถึงพัน
พวกนี้เป็นไม้แยกหัวครับโตมามันก็จะเริ่มกัดสีสีจะสวย ครับ
อ๋อก็คือ
ถ้าเป็นไม้ผ่าหัวเลยขึ้นมาใบแรกใบสองมันจะเขียวก่อนสามสี่ถึงจะเริ่มมีสี
ครับ อ๋อฉะนั้นเอาไปเล็กๆบางทีอาจจะไม่สวยโตมาแล้วอาจจะสวยกว่าเดิม
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ก็คือเอาไปเลี้ยงรุ่นนะพี่ครับ
อ๋อก็คือเหมือนกับเปิดกล่องสุ่มนั่นแหละ
ครับ
ซื้อไปบางทีก็สวย มากกว่าเดิม
ครับ
นะครับ ข้างหลังอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้ ร้านเดียวกันนะครับแต่ว่าร้านนี้จะคนละสไตล์กับร้านนู้น
ครับก็จะเน้นเป็นพวกถ้วยชาญี่ปุ่นทำเป็นไม้ไซส์เล็กนะพี่เชิญลูกค้าทางนี้นะครับ
เดี๋ยวเชิญเชิญ เดี๋ยว ก็คือร้านนี้เป็นสไตล์ไหนนะพี่
ก็จะเน้นพวกถ้วยชาญี่ปุ่นเอามาเจาะรูทำเป็นไม้กระถางไม้ไซส์เล็กครับผม
อ๋อ
ก็จะเน้นเป็นแบบ บอนไซเป็นไม้มงคลพวกเนี้ยครับก็จะมีทั้งไม้หนามฟอกอากาศบ้างประปรายกันไปครับพี่
เป็น ก็คือร้านนี้จะเป็นแบบคล้ายๆบอนไซของญี่ปุ่นเป็น
ครับ ครับ
กระถางน่ารักน่ารัก
ก็คือจะเน้นแบบพร้อมโชว์เลยซื้อไปก็ตั้งโชว์ได้เลยครับผมครับ
อ๋อ ครับ
แต่ละสายพันธุ์ก็การดูแลรักษาร่มแดดก็ต่างกันไปครับลูกค้าสนใจแบบไหนก็คือคุยกันอีกทีแนะนำการเลี้ยงก็จะมีแบบไอจีให้ติดต่อมีเบอร์สามารถพูดคุยกันได้ครับ
อืมครับ ได้ ครับอย่างที่โชว์อยู่เนี่ย มีตัวไหนเด่นๆบ้างครับ
ส่วนตัวถ้าแบบซ้ายสุดเลยตัวนั้นเป็นโพขาวตัวนั้นทำนานประมาณ12
ซ้ายสุด
ปี
โอ้ต้นแค่นี้12 ปี
ครับก็คือ
ครับ
ตัดทำฟอร์มนานก็คือจะไม่โตแล้วนานไปก็ตัวโขนหรือโคนต้นมันอ่ะ
โอ
ก็จะค่อยๆโตจะโตช้านิดนึงครับ
้ แต่เทมาครับไอ้ที่โยงโยงมานี่ใช่รากมันไหมครับโยงโยงขึ้นมาเนี่ย
ใช่ใช่ครับเป็นรากเขาเลยครับพี่
อ๋อก็คือรากมันเป็น
ทำเป็นไม้โชว์รากก็คือมันจะเด่นที่ราก
เด่นที่รากครับ
ครับบางประเภทก็จะเด่นที่โขดบางอันถ้าเป็นไม้ตัดชำหรือไม้ไซส์เล็กเลยก็จะนิยมขึ้นลวดก็คือดัดให้เป็นรูปร่างตามที่ต้องการนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
แล้วอย่างพวกเนี้ยเห็นต้นเล็กๆเนี่ยเราสามารถไปวางไว้โต๊ะทำงานได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ด้วยลักษณะนิสัยจริงๆบอนไซก็คือชอบในอากาศถ่ายเทถ้ากรณีที่เอาเข้าร่มสำหรับโชว์ก็ มีแสงแดดผ่านบ้างหรือเอาออกมาโดนแสงธรรมชาติบ้าง3-4วันครั้งสัปดาห์ละ2ครั้งประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
การให้น้ำก็2-3วันครั้งครับ
ครับก็คือสามารถอ่า
กรณีที่อยู่ในร่มจริงๆก็การรับแสงการคายน้ำเขาจะช้าเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยถ้ารดน้ำบ่อยมันจะทำให้ดินชื้นรากเน่าได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ อ๋อ ครับก็คือตั้งโต๊ะทำงานได้แต่ก็ควรที่จะต้องให้เขาไปรับแดดบ้าง
ครับโดนแสงธรรมชาติบ้างครับ
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าโดนแต่หลอดนีออน
ครับ
<laughs> ไม่ได้สังเคราะห์แสงนะครับ
ครับ
อ่า ครับแล้วอย่างทางนี้ครับเหมือนกันไหมครับ
คล้ายๆกันเลยครับพี่ครับ
ครับแล้วอย่างกลมๆกลมๆเหมือนลูกมะพร้าวนี่อะไรครับพี่
จริงๆตัวนี้เป็นบัวบกโขดก็คือเขาเป็นไม้ที่มีหัวในดินแต่ด้วยฟอร์มโขดเขาสวยแล้วก็ทำขึ้นยกกระถางยกขึ้นกระถางก็คือเป็นโชว์โขดเขาเป็นลักษณะเด่นของเขาเลย
บัวบก ครับ อ๋อ
ตัวใบและดอกก็จะเหมือนบัวบกเขาบ้านเราที่ทานได้แต่ว่าก็จะต่างกันไปที่เป็นหัว
ครับก็คล้ายๆใบบัวบกบ้านเราแต่ไอ้กลมๆนี่คือราก
ครับ ใช่ครับใช่
เขาใช่ไหม
จริงๆตัวนี้เป็นหัวเลยครับพี่ตัวรากมันจะออกมาจากหัวอีกทีนึงจะอยู่
หัวมัน ครับ
ในส่วนของกระถางครับ
อ๋อครับผมนอกจากต้นไม้แล้วเห็นมีอันนี้อะไรครับพี่
ก็เป็น พวกหินไว้โรยตกแต่งหน้ากระถางมีทั้งปุ๋ยแล้วก็เป็นดินปลูกแคคตัสก็ส่วนตัวก็จะเลี้ยงไม้หนามด้วย
อ๋อครับก็มีทั้งดินทั้งปุ๋ยแล้วก็
ครับ
แต่งพวกก้อนหินโรยด้านบนให้สวยงาม
ใช่ครับครับผม
ครับ สำหรับถ้าสมมุติลูกค้าท่านใดสนใจจะติดต่อพี่ต้องติดต่อทางไหนครับ
ก็ผมจะผ่านทาง IG เลยเป็นร้านเพียงดินหรือเป็นเบอร์โทรได้เลยครับ
มีทั้ง IG แล้วก็เบอร์โทรนะครับมีเพจด้วยไหมครับพี่
ครับผม ครับ เพจไม่ได้ลงครับพี่ครับผมก็จะออกตามงานบูธงานแฟร์ใน
ไม่ได้ลงเนาะ เบอร์ไม่ชัด
UD Town Central
เดี๋ยวทวนเบอร์นิดนึงครับพี่
ครับ ครับ094ครับ
094ครับ
394
394
6363ครับ
6363 นะครับสามารถ
ครับร้านเพียงดินครับผม
ร้านเพียงดินนะครับสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับผมมีบริการจัดส่งถึงบ้านไหมครับ
ครับ ถ้าในเขตอุดรส่งครับพี่ครับ
อ๋อถ้าในเขตอุดรก็สามารถนัดรับได้
ครับผมถ้าตจวก็คือส่งทั้งเอกชนแล้วก็ ไปรษณีย์ครับ
อ๋อครับผมต่างจังหวัดก็สามารถส่งให้ได้แต่ถ้าในอุดรสามารถนัดรับกันได้นะครับ
ครับก็จะมีบวกค่าขนส่งครับผมครับ
แล้วถ้าสมมติลูกค้าสนใจอยากดูตัวจริงเนี่ยต้องปกติพี่ขายอยู่ไหนครับ
ผมเลี้ยงที่บ้านครับอยู่แถวบิ๊กซีอยู่ในหมู่บ้านเลยชื่ออยู่ซิลินปาร์ควิวครับ
ครับผม
อยู่ตรงข้ามกับปตทสันพลต้องไปยูเทิร์นหน้าค่ายเสนีครับพี่
อ๋อ ครับ
ครับถ้าจะเข้าไปจริงๆต้องนัดก่อนล่วงหน้าเผื่อบางทีไม่อยู่บ้าน
ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูตัวจริงนะครับสามารถนัดพี่เขาก่อนนะครับแล้วก็ไปหา กันได้เนาะนะครับไปพูดไปคุยกันก่อนได้นะครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของร้านต่อมานะครับ ร้านตุ๊กตาฟาเวอร์นะครับผม ก็จะมีบอน อันใหญ่เลยแหละร้านนี้รู้สึกจะใหญ่ใหญ่สุด นะครับก็จะมีทั้งบอน กระดาษด่างนะครับ ภูฉลุ ก้ามกุ้ง บอนหงสุวรรณนะครับภูฉลุก็มี700นะครับ เลมอนลำอันนี้ต้นเลมอนลำ 4,000 บาทนะครับ ใช่ 4,000 แล้วก็ มอนเตล่าไทคอนนะครับ 6,500 นะครับแล้วก็ในตะกร้าใหญ่ๆนี่ สวยอยู่นะครับต้นใหญ่ ครับ แล้วก็ ท่านใดสนใจนะครับผมสามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากับทาง โชว์รูมของเรากันได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของวันเสาร์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูไม้ด่างกันได้นะครับ เพียงลงทะเบียนเข้าร่วมงานก็รับกระเป๋าคาดอกนะครับ หรือว่าสนใจทดลองขับรถมิตซูบิชินะครับ ก็จะได้เสื้อ triton รวมถึงเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ให้กับทางลูกค้าด้วย ระหว่างนั่งรอก็ ดูในส่วนของทางด้านไม้ด่างได้ นะครับ งานวันนี้นะครับผมวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผมส่วนสนามหน้าเราจะไปที่หนองคายนะครับ สมมุติว่าลูกค้าไม่ทันเสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์หน้าครับเจอกันที่มิตซูเจียงสาขาหนองคายนะครับ วันนี้ทางอ้วนสุวิชาก็ขอตัวลากันก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมวันนี้สวัสดีครับ
เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆไง เดี๋ยวบันทึกเดี๋ยวให้มันนั่นก่อน
ต้องทำไง
นะรอก่อน นี้อุปกรณ์
แชร์ใช่ไหม
แชร์โอเค เราแชร์ไปเฟซบุ๊กเราดีกว่า เฟซบุ๊กตรงไหนคลิปข่าวก็ได้ เอ้ามาแล้วบ่ท่าน <laughs> แล้วแล้วไปก็โอ้ยพี่
โอ้ยอย่างว่าบ่ทันเลย
ป้าคุย อะไรคุยแบบว่านั่นกันนะ
เดี๋ยว เอา
เราไปปิดข่าวก็ได้
ไม่อันนี้
เอาเพจ
ผมต้องเข้าอีกอันหนึ่ง
อันเมื่อกี้ถ่ายทอด YouTube ถ่ายทอด YouTube เราต้องบันทึกไฮไลท์ก่อนมั้งบันทึกไฮไลท์ก่อน บันทึกก่อนโอเค ถ้าบันทึกแล้วก็แชร์โอเค เดี๋ยวรอ30 นาที เปิดมื่นมาบันละไม่รู้จะได้มาบันละตรงนี้
เดี๋ยวอันนี้คือมันไปโผล่ในช่องเราแล้วใช่ไหมครับ
มันอยู่ในช่องเราแล้วมันสดช่องเรานะ สดเหลือแต่ว่าเราจะไปแชร์ไปไหนแค่นั้นเอง
งั้น
มีแชร์ ไป
คัดลอกนี้ก่อนครับ
นะฮะ